ผมบาสเทพบอลนะครับสวัสดีวันที่ 18 ตุลาคม 2567 กันด้วยนะครับวันนี้ 5 ลีกใหญ่ของยุโรปเริ่มกลับมาลงทำการแข่งขันกันแล้วนะครับก็ลีกเอิงบุนเดสอะไรพวกนี้กลับมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ3ตัว ที่น่าเลือกเชียร์3ทีมฟุตบอลที่น่าเลือกเชียร์สำหรับบาสเทพบอลผมก็ได้คัดมาให้เหมือนเดิมนะครับจะให้เลือกเชียร์ไปทางด้านทีมไหนบ้างนั้นนะครับรับชมกันได้เลยครับ คู่แรกนะครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นทางด้านของบูรุเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านพบกับซังเปาลีครับก่อนเกมดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่ 7 ของตารางส่วนซังเปาลีนั้นอยู่อันดับ 15 ของตารางนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 1:30 บ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ครับได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในเกมนี้ครับเคยเจอกันมาต้องย้อนกลับไปปี 2022 นู่นเลยครับเป็นซังเปาลีเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์2-1นะครับฟอร์ม5นัดหลังก่อนเบรกทีมชาติไปของทั้งคู่นะครับดอร์ทมุนด์ชนะ 3 แพ้ 2 ครับในนัดหลังสุดก่อนเบรกทีมชาติครับส่วนทางด้านของซังเปาลีครับเอาชนะคู่แข่ง 1 เกมแพ้ 3 เกมเสมอ 1 เกมครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีครับก่อนเบรกทีมชาติไปสำหรับซังเปาลีนะครับวันนี้ครับความพร้อมของเกมครับดอร์ทมุนด์จะขาดตัวเดิมๆครับก็โจนี่เลน่านะครับคาริมอเดยามี่นะครับยูเลียนดูลาวิลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับแต่ต้องมีการวนเวียนนักเตะนิดหน่อยครับเพราะเพิ่งกลับไปรับใช้ชาติกันมาครับต้องดูอีกทีว่านูริซาฮินจะจัดตัวยังไงครับส่วนทางด้านของซังเปาลีครับก็ตัวเจ็บมีเยอะพอสมควรครับซอเลนอาเลิร์ที่มีการบาดเจ็บซาซ่าเบียเชิร์ตนะครับเอเลียนซาฮัตนะครับไซมอนโซเลอร์ครับที่มีการบาดเจ็บนะครับก็เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก่อนเบรกทีมชาติอยู่แล้วนะครับก็ดูครับว่าวันนี้จะจัดชุดใหญ่แค่ไหนสำหรับการไปเยือนดอร์ทมุนด์ในเกมนี้นะครับแนวทางของบาสเทพบอลนะครับวันนี้ที่อยากให้เลือกเชียร์ผมอยากให้เชียร์ทางด้านของทีมเยือนอย่างซาวเปาลีครับเพราะผมคิดว่าตัวผู้เล่นของตัวหลักของดอร์ทมุนด์นั้นกลับไปรับใช้ชาติค่อนข้างเยอะครับอาจจะเหนื่อยกลับมาล้ากลับมากับกำแพงที่ออกมานั้นผมคิดว่าสูงเกินไปครับเต็มที่ผมคิดว่าเฉือนนะครับแล้วก็ไม่เกิน2ประตูแน่นอนวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของซังเปาลีครับผมคิดว่ามาแพ้ก็แพ้ไม่เยอะนะครับ ลุ้นได้มากกว่าสำหรับซังเปาลี เลือกซังเปาลีครับวันนี้คู่ที่2นะครับก็ไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก่อนเกมลีดยูไนเต็ดอันดับที่ 5 ของตารางครับส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ 2 ของตารางครับคิกออฟเวลา 2:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านครับลีดได้เปรียบอยู่นิดหน่อยครับไม่เยอะครับก่อนเกมเคยเจอกันมาในหนล่าสุดต้องย้อนกลับไปปี 2021 นะครับลีดยูไนเต็ดเอาชนะเชฟฟิลด์2-1 ในบ้านของพวกเขาครับฟอร์ม5นัดหลังของพวกเขาก่อนเบรกทีมชาติไปครับลีดยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่ง2เกมเสมอ2แพ้1ส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มดีก่อนเบรกทีมชาตินะครับเอาชนะคู่แข่ง4เกมและเสมอ1เกมไม่แพ้ใครครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขาครับวันนี้สภาพความพร้อมของทีมครับจะไม่มีตัวบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือติดโทษแบนใดๆทั้งคู่เลยครับลีดก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้ แนวทางที่บาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับผมคิดว่าลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านครับดุดันอยู่แล้วครับและได้เปรียบเสียงเชียร์อะไรอยู่แล้วครับผมคิดว่าฟอร์มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาดีก็จริงครับแต่วันนี้ต้องมีสะดุดกันบ้างครับผมคิดว่าอย่างน้อยจะมี1ประตูสำหรับลีดยูไนเต็ดเลือกเชียร์ลีดยูไนเต็ดจะเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ในเกมวันนี้ครับคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายก็ไปกันที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับเป็นทางด้านของ FC โคเปนเฮเกนครับจะเปิดบ้านพบกับเวเจนนะครับก่อนเกม FC โคเปนเฮเกนอยู่อันดับที่2ของตารางครับส่วนเวเจนอันดับที่12ของตารางครับคู่นี้คิกออฟเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่โคเปนเฮเกนครับได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในหนล่าสุดก็ปีนี้นะครับเป็นเวเจนแพ้กับโคเปนเฮเกน1-2 ในบ้านของพวกเขาเองนะครับฟอร์มนัดหลังสุดของ FC โคเปนเฮเกนครับชนะ3แพ้1เสมอ1นะครับส่วนเวเจนนั้นไม่ชนะใครครับ5นัดหลังพวกเขาแพ้ถึง3ครับเสมอ2เกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับทีมเยือนนะครับวันนี้ความพร้อมของทีมทั้งคู่ครับจะไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเพิ่มเติมนะครับนอกจากตัวเจ็บเดิมๆอยู่แล้วนะครับทั้ง2ทีมเลยก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามทั้งคู่ครับแนวทางของบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านอย่าง FC โคเปนเฮเกนไปได้เลยนะครับผมคิดว่า เล่นในบ้านของตัวเองและเป็นทีมที่ใหญ่กว่าศักยภาพทีมตัวผู้เล่นรวมทุกอย่างแล้วดูดีกว่ากันเยอะนะครับวันนี้1ประตูมาไวไหลลูก2แน่ครับเลือกเชียร์ FC โคเปนเฮเกนไม่มีผิดหวังครับ สรุป3คู่ที่น่าเลือกเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ของบาสเทพบอลครับเลือกเชียร์ทางด้านของซังเปาลีครับลีดยูไนเต็ด FC โคเปนเฮเกนครับเป็น3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับบาสเทพบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันนะครับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ